ให้บอกไกลทาง มีงานหยังก็ตามสร้างเที่ยวไปหาว่าเอิญเอาลานน้อยเข้าซอยงาน หญิงหญิงไม่มาตายตานเอาเสียงพาผลงานดี ทางน้ำใจไม่ตีแต่ละปีที่เป็นอยู่ ความเป็นดูที่มีให้ พร้อมทั้งกำลังใจให้เชียร์ไว้กันอีกแน่
เขาเหยียบกระเป๋า
คำผุนร่วมมิตรเด้อแม่ คำผุนร่วมมิตรเด้อพ่อ ให้ซอยเชียร์อุดหนุนไว้ บุญคุณเจ้า สิบ่ลืม พี่น้องเอ้ย อย่าตีกันเด้อมันเจ็บมันบ่มีแนวเฮ็ดเก่ากับเธอไปสี่ ให้มันหลายครับจ้า เอาค่ะ
เอาอะไรพี่ลูกเอาอะไรพี่มันยังอยาก
เสด็จพ่อจ๋าพวงชมพูไหวจ้า
ความสุขจงมีแก่เจ้าพวงเอ้ยพวง ขึ้นมาหาพ่อพอนี่ไม่เลี้ยงสิเว้าสิจากับหยังกับพ่ออยู่บ่ลูกหลาน
เสด็จพ่อพวงชมพูไม่ได้ถามเสด็จพ่อสันเดย์
ฟังประกาศ
พ่อว่าพวงชมพูนี่ ไงไปเพคะ
พวง พ่อนั่นว่าพวงบ่ท่านใหญ่อย่างเดียว
โอ้ยว่าพวงมันท่านใหญ่ตัวเสด็จพ่อ
เป็นหยัง
แล้วเบิ่งน้องคอยอะไรเงี้ยก็หัวเจ้าเลยเว้ย
สั่น พวงเอ้ย ความหมายของพ่อมันเป็นซื่อๆลูกหลาน
เป็นจังใดเพคะ
ถึงแม้ว่าพวงสีใหญ่เป็นแสบเป็นสาวก็จริงอยู่แต่คำบอกคำจากกิริยาท่าทางของพวงมันยังเป็นเด็กเล็กน้อยอยู่สิ
จังสันติเสด็จพ่อ
พวงเอ้ย เพิ่นว่าเป็นสาวนี่ทำเนียบไว้มั่นคงท่านตีนผมไม่ลำเอียงตีนสีบ่เพียง เพิ่นว่าเป็นสาวนี่ทำเนียบคือนกเจ้า ย่ามบ่เปลี่ยนผ่านป่าหาขาวจ่าดังนกยางเว้าไก่สร้างยางไก่งามสุดตะลุงจำได้บอกเขาบอกพอสอนลูกหลาน
จำได้เมื่อสุขมันละเสด็จพ่อ แต่ว่าเห็ดน้ำมาได้จักอย่าง เสด็จพ่อเห็นพวกสบู่เป็นเด็กหน่อยพวกสบู่ก็เสียโตเด็กหน่อยคือเก่านั่นล่ะเพคะ
เฮ็ดแบบนั้น
ขอเงินเนี่ย
จะสั่นพวกเอ้ยเงินคำกับแก้วมีเบิกบ่อยากไปเบิกเอากับขุนข้างอยากได้เด้ออยากได้น้อยอยากได้หลายไปเบิกเอาขอพระบาทตามใจเจ้า
ตามใจอีกแล้วบอกเพคะ
ตามใจ
ขอบพระทัยเพคะเสด็จพ่อมาแล้วเร็วพวงน้องพวงใคร
ไปลูกหลานไปเลย
อันนี้พอจะมาฉันถึงบ้านน้องแสนลี